นี่นมใหญ่ไปบัดนี้ มื้อเช้านมน้อย เครียดหลายว่าซุปเปอร์ยาวนี่ครับไปถ่าย ตอนเล่านมน้อยว่านมเหี่ยว
โอ้ย เล่าเสียนเนี่ยข่อยไว้มองยืนเลย
นมเหี่ยวๆหน่อยๆก็ไปถ่ายพะนะ
ยอมยอม
หน้าบ่ทันล้าง
ตาโอกโลกอยู่ยังที่ไปจมยังที่ไปทายอยู่เพราะว่าจะจมแล้ว
จมให้จมให้ผม อีตาก็โอกโลกอยู่ซั่น
เฮ็ดให้เฮาบ่มีหม่องยืนเลย
สิไปยืนไส ยืนอยู่หม้องเก่าคือเก่าตัวเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ย้ายบ้านให้ไปเลยนี่
นมน้อยก็ซ้ำมันพอ
สิย้ายบ้านไปอยู่ หน้าเดียว
บัดที่นี่ใหญ่ขึ้นแล้วติบัดนี้ ใหญ่ขึ้นแล้วบ่ มาแต่ไสล่ะ บางเสาร์คือบ่มีนม <laughs> มันเหี่ยวติ โอ
โอ้ย้อยากขาคนเลย
บ่ได้ใส่เสื้อชั้นใน <laughs> บ่ได้ใส่
เอาหมูหนอ เจ้าตัดออกมานี่ไปไปสิเอาโทรศัพท์เจ้าไปถิ่มเด้
เสาบ่ได้ใส่เสื้อชั้นใน นมก็เลยไปกองอยู่แอวเบิด
หยุดมาเอา เจ้า
เออ เออเออเออ
นิสัยเรา เลยจะเอาไปเลี้ยงเอาไปเลย เอาไปเลย
โอ้ยหน่อยกับนมคือเก่าเหรออีหล่า
นี่นี่มาจับ ไปเอา เจ้าอีกสองบาทเด้จะมาหาจับหมดทั่วทีมเด้อ
ได้อีกบาทแล้วปีนี้พูดอ่ะนี่ก็ได้แล้ว
อันนี้ของข่อยซื้อเอง
นี่ก็ได้แล้วฮะฮะ อันนี้ดิ
อันนี้ก็เงินข่อยคือเก่า
อันนี้ดิ
อันนี้ก็เงินข่อยคืออันนี้
อันนี้จับฉลากได้ครับ <laughs> อันนี้จับฉลากได้ครับ
บ่ของฟรีบ่ได้ใส่ดอก
นี่ยังจำได้อยู่เลยนี่ซูเปอร์เน่าไปจับฉลากครับนี่
แต่เฮ็ดอ้อยพูด
ร้านขายปุ๋ย <laughs> จับฉลากร้านขายปุ๋ยได้ ได้อัน ได้แหวนทองคำครับโอ้ยดีใจแห้งว่าซั่นเอามาฝากเมียโอ้ยเมียดีใจ
ยังเหลือเท่าซุมือนี่ตั้งแต่สามสี่ปีที่แล้ว เห็นบ่
แต่เฮ็ดอ้อยเฮ็ดหลายดิวันนี้เขาเอาเอาปุ๋ยนะครับเพิ่นให้ เขียนคูปองแล้วก็หยอดลงครับ รางวัลมีทองมีหยังแน่ครับ
ยังเก็บไว้เสยเบี้ยวเบี้ยวบุ้งบุ้ง
ปรากฏว่าได้ผมพอดีครับ ว่าผมซื้อหลายดิตะกี้ครับซื้อปุ๋ยเทียละ ร้อยก็สอบ <laughs> บ่ได้ล่องไป
เรายังให้ข่อยเก็บไว้หมดล่ะห่างๆข่อยก็บ่ไปเปลี่ยน
บัดนี้สอบละอัน สอบละอันละอันละอันเขียนลงครับสอบละคูปองเขียนลงไปหัน บัดที่นี่ในในตู้นั้นมีแต่ซื้อซุปเปอร์ยาวเบิด <laughs> อ่านรายชื่อยังขึ้นมีแต่ซุปเปอร์ยาวบัดครับ หนึ่งในหันก็ได้นี่แหละในท้องเนี่ยนะครับ
แต่พุ่นล่ะยังอยู่อยู่เด้นี่
เอามาฝากเมียนี่เมียเข้าใจว่าผมซื้อ เมีย เมียเข้าใจว่าผมซื้อมาครับ
ปวด
เอาผมซื้อมาโอ้ย ตัวเองเรามีของให้ตัวเองอ่ะ จับออกมาหมดแล้วใส่ย่างดีหมดแล้วสวมใส่นิ้วมือให้บับ โดดกอดหอมแก้มครับปุ้ยดีใจคือยังนี่
ใส่ฟิวจนว่าขาดครึ่ง
ดีใจยังไอ้คือได้ไอ้ได้มันจะใส่นี่ไอ้ซื้อติ อืม บ่ ของเขาแจกเนาะ จับฉลากได้เนาะ
แจกก็ดีใจก็ล่ะ
แต่ว่ามันก็เป็นทองครับมันเป็นทองของแท้ครับ
ขายเลย เป็นทองแท้อยู่เด้ มันมีตาหลานอยู่
อืม ดีใจที่เขา
ขายก็ได้หลายพันอยู่จ้ะ ขายก็ได้หลายพันอยู่ขายว่าขาย
เออ
เป็นอันเดียวนี่แหละที่เราเอามาให้
วันนี้ใส่ชุดอมวยครับวันนี้ ขาออกจะแล่ๆนิดนึง
แรกๆก็สร้างขาไป
มือเศร้า มือเศร้านี่
เอาอีกแล้ว เติมเติมเติมเสียงอีกแล้ว
มือเศร้าเราเครียดแห้งครับ
สร้าง
โอ้ยเอา เอาเล่นกันไปแหละพี่น้องเอ้ย
เอาไปทัวร์
บางคนก็อาจจะไม่เห็น โมเมนต์แบบนี้ครับของซุปเปอร์ยาวกับเจแว่นนะครับเอ่อที่จริงแล้วมันมีตลอดนะครับเรา เป็นอย่างนี้ตลอดนะครับ หยอกกันนี่สี่ตลอดนะครับ อืมแต่ว่า มันไม่ค่อยออกสื่อครับ เมื่อก่อนเนี่ย ซุมื้อนี่ มันเริ่ม ผมก็บ่มีแนวสิถ่ายครับพี่น้อง <laughs> บอกง่ายๆคือผมบ่มีแนวสิถ่ายแล้วครับผมจักสิถ่ายหยังให้พี่น้องเบิ่งครับเพราะว่ารถถ่ายรถถ่ายหยังพี่น้องก็บ่ค่อยเบิ่งกันแล้วครับซุมื้อนี้
ไป
เบิ่งก็เบิ่งหน่อยครับเบิ่งหน่อยนะ ก็เลยถ่ายเอ้าจังซี่แหละเรื่องสนุกสนานเฮฮากันไปนะครับ เบิ่งก็ผู้เบิ่งก็ขอบคุณหลายๆครับที่เบิ่ง กดคอมเมนต์กดกำลังใจให้กด เอ่อ กดไลค์ให้ครับผมก็ดีใจครับ
งาม
มาถ่ายไปครับเป็นการอัปเดตชีวิตอีกด้านหนึ่งของซูเปอร์ยาวก็แล้วกันครับผมกับครอบครัวนะครับ ที่มาวันนี้ครับ เนี่ย กำลังจะไปดู มีลูกค้าครับโทรมาจาก จาก จากจากไสปะชัยภูมิครับผม จะมาดูรถ แบ็คโฮที่ผมเพิ่งลงไปเมื่อกี้นี่ครับผม เพิ่งลงไปในคลิปเมื่อกี้นี่ครับโทรมานะครับ บอกว่าจะมาดูวันนี้เลยครับด่วนเลยครับกลัวว่าคนอื่นจะเอาก่อนนะ <laughs> เราย่านผู้อื่นเอาก่อนเพราะว่าลงไปคันใดแต่ก่อนนี่ก็บ่เคยลงได้เพราะว่า สามมือจักเที่ยครับ มันก็ไปก่อนไปก่อนไปก่อนครับ เรารีคลิปมาเบิงเบิงเบิงคันใดกับ ลงมาคันใดกับมีแต่ไปมีแต่ไปเออ พอคันนี้ลงมาปั๊บนี่ เราบ่รอช้าเลยครับ เราฝ่าวโทรศัพท์บอกมาซุปเปอร์ยาวอยู่ไสข่อยสิไปเดี๋ยวนี้แล้วข่อยสตาร์ทเครื่องแล้ว
นี่แหละคนมีเงิน
เห็นแต่
เรามีเงินเนาะ
เจ้ามาเลยเจ้ามาเลยเจ้ามาเลยอยู่ซื่อใดมัน ออกมาเลยมันเอา ก็เลยมาเลยเลยครับพี่น้องเอาวันนี้ ไปเบิ้งครับ รถที่ผมเพิ่งลงไปเนี่ย Mark Three ครับสองร้อยครับ ราคาถูกนะครับผมราคาถูกนะครับ แล้วก็สภาพโอเคเลยครับ ผมเครื่องดี ปั๊มโอเคเลยครับ เครื่องดีปั๊มดีครับ โซ่ดี แต่ว่าแผ่นแท็กจะไม่ครบนะครับ หายไปสองสามแผ่นนี่แหละ ไม่เป็นไรไปซื้อใหม่นะครับ ขอให้เครื่องดีกับปั๊มดีครับ กับ ระบบโอเคครับ ถือว่าใช้ได้ครับรถแมคโครนี่ ช่วงล่างแน่นนะครับ ว่าใช้ได้ครับ ราคานี้ถือว่าเยี่ยมมากๆนะ อ่ะโอเคครับ ไปลุ้นกันว่าจะจบยังไง วันนี้ก็เลยชวน เจ๊ใหญ่มาเป็นหมู่ครับ อืม
จริงๆ
ว่าสิไปส่วนสาวหนุ่ยมาเป็นหมู่แหละแต่ว่าคนละทางกันครับ อืมถ้า
ข่อยบอกให้ไปส่วนอยู่เด้
เออ
ข่อยบอกให้ไปส่วนอยู่ข่อยว่าอยากมานำเด้ ข่อยสร้างเรา
เจแวนเจแวนว่าอยากมานำนี่ ที่จริงแล้วครับ เจแวนปกติไม่ไม่มากับผมนะ ไม่ค่อยมานะครับ เรื่องอย่างนี้นี่ เออก็เลย วันนี้ไม่มีเพื่อนนะครับ ผมก็เลยชวนมาครับ
ค่ะทีนี้เราอยากเป็นหมู่ก็เป็นหมู่
ก็เลยเลิก หยุด ปิดร้านขายของไว้นะครับ ปิดร้านปั๊มน้ำมันเราไว้ครับ มาเป็นหมู่ครับมันนี้
ว่าแต่เราอยากได้หยังพี่น้องเอ้ยไปเคียนให้หมด
อืม
เอ้ย
ฮักฮักฮักแน่บ่ฮักผัวเนี่ย
บัวสั่ง
วันฮักฮักฮักแน่ดิ
สั่งปากเปียกปากเนี่ย
สั่งเดี๋ยว อ่ะโอเค ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ